สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีนก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์คุมเนื้อหาหนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้าค่ะ เรามาพูดเรื่องงานกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนชาวมีนกำลังเหมือนลังเลใจอยู่ไหมคะว่าอืม จะเดินไปข้างหน้า หรือจะถอยหลังหรืออะไรอยู่เหมือนลังเลในการตัดสินใจนะอาจารย์มองในเรื่องของงาน นะคะเอาอย่างนี้นะคะหนึ่งถ้าท่านกำลังคิดจะ บางท่านคิดว่าเอ้ยจะทำตรงนี้ต่อหรือว่าเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยใครที่มีความคิดลังเลอยู่เนี่ยอาจารย์มองว่าท่านยังทำอยู่ที่เดิมอยู่นะ เออนะคะ อืมมันยังไม่ได้แปลถึงขั้นต้องออกจากงานอะไรหรอกถ้าใครมีปัญหาอะไรในประเด็นนี้อยู่แต่อาจจะมีใครมาเสนอมาพูดน่นพูดนี่เรื่องงานทำให้ท่านเหมือนเหมือนอยากที่จะคอยตามเขาแต่ท่านก็ยังกังวลห่วงที่เดิมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้มันก็แปลว่าท่านยังจะต้องอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะคะยังจะต้องแบบร่วมมือกับที่เดิมทำให้การเปลี่ยนแปลงในในเรื่องงานที่ท่านทำอยู่มันดีขึ้นแค่ท่านต้องกลับมาแก้ไขในบางจุดที่มันบกพร่องอะไรบางอย่างอ่ะท่านลองคิดและไต่ตรองแล้วเอาความสามารถท่านจริงๆอ่ะมาแก้ปัญหาในจุดนี้นะคะการแก้ปัญหาเนี่ยคือคือไพ่ใบเนี้ยหนูมันกัดสายไฟขาดเนี้ยท่านต้องรู้เลยว่าต้องเปลี่ยนสายไฟใหม่ไหมหรือว่าจะต้องซ่อมอะไรแซมอะไรเนี่ยนะคะในตำแหน่งสรุปนะตำแหน่งอธิบดีเป็นกล่องบุญหมายเลขห้าสิบเอ็ดอาจารย์มองว่าท่านสามารถรู้ช่องทางในการแก้ปัญหาแล้วเกิดความสำเร็จได้เก็บผลประโยชน์ได้เป็นกอบเป็นกำอยู่ในตู้กล่องบุญใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าไม่น่าจะแปลว่าการย้ายงานอะไรในสิ่งที่มีใครมาเสนออะไรก็แล้วแต่ก็เลยกลายเป็นว่าชาวราศีมีนน่าจะทำอยู่ที่เดิมเพียงแค่ท่าน ใช้ไอเดียหรือความคิดของท่าน แก้ปัญหาแล้วเกิดความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะเกิดขึ้นนะในเรื่องงานอาจารย์จะแปลอย่างนี้ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือ งานประจำก็แล้วแต่ละมันก็คือแปลความหมายเดียวกันแหละว่ามันอาจจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวท่านเองด้วยความสามารถด้วยสติปัญญาของท่านนะคะลักษณะฮวงจุ้ยใบเนี้ยนะคะลักษณะหยินหยางเนี่ยคือเหมือนพลังงานโชคลาภเข้ามาเข้ามาจากเหมือนสิ่งที่ท่านมีอยู่ในตัวของท่านอยู่แล้วอ่ะอาจารย์มองประมาณนั้นนะความสามารถท่านมีอยู่แล้วแหละงัดมันออกมาใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องมาลังเลว่าตัวเองมีศักยภาพในการทำงานอยู่หรือเปล่ายังได้รับความอะไรอ่ะ เมตตาจากผู้ใหญ่หรือเปล่าไม่ต้องกังวลตรงจุดนั้นเลยค่ะท่านทำไปเลยสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะเรื่องของการเงินก็เหมือนกันกองบุญและเงินเต็มตู้อยู่แปลว่าท่านเนี่ยได้เงินจากความสามารถได้เงินลาภลอยก็ได้ท่านมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินสะพัดเงินก้อนโตๆเข้ามาได้นะคะสำหรับชาวมีนในในปักนี้นะคะการเงินก็เด่นหรือแม้กระทั่งความรักก็เหมือนกันเขาเลือกท่านแล้วนะคะเขาเขามองแล้วแหละว่าเขาไม่สามารถที่จะไปจากท่านได้หรอกท่านก็เป็นคนที่เขาเลือกไม่ว่าใครจะมาพูด โน้มน้าวอะไรก็แล้วแต่นะถ้าใครที่คบกันอยู่ยังไม่ชัดเจนอาจารย์มองว่าปัญหามือที่สามไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจเขาไปจากท่านได้หรอกเขายังเลือกท่านอยู่อย่างแน่นอนนะคะหรือใครที่เป็นคู่รักกันแล้วอาจจะมี คำพูดมีความขัดแย้งอะไรกันบ้างสามสี่เป็นคู่วิวาทะ แต่ห้าหนึ่งอยู่ตำแหน่งสรุปเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่ความรักท่านก็จะกลับมาปรับยังเป็นคู่บุญบารมีกันต่อไปอยู่ดีนะความรักอาจารย์เขาแปลประมาณนี้ส่วนพลังงานเลขโชคลาภนะ ตำแหน่งขุมทรัพย์นะสามห้าราชาธงชัยอธิบดี สามห้า สองแปด ห้าหนึ่งแล้วก็สามสี่ค่ะเป็นพลังงานเลขโชคลาภของชาวราศีมีนค่ะขอให้ร่ำรวยโชคดีปังๆกันค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ